สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ้งไต่แล้วนะคะ วันนี้น้องไต่มากับเพื่อนนุ้งโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเข้ามาใกล้ๆ โฟกัสสิ เออ แล้วก็นุ้งมุกค่ะ
แจ
ถอยออกมา
นจัง เต็มจอเลย
นุ้งมุกก็จะไม่อยู่แล้ว นุ้งมุกจะกลับไปอยู่ไทยแล้วก็ไปอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมา one day กับนุ้งมุก
ปีได้กะ
เดี๋ยวอันนี้กูเอา
ให้ปีบ่ได้กะ
เอาไปก่อนล็อตหนึ่ง
หัวใจน้องมาให้ปีได้กะ
อ๋อ ใส่ชุดนี้ทำครัวจริงๆเหรอ
มันเกี่ยวไงวะแค่เปลี่ยนเสื้อ
แปรงผมก็เด้งนะ สวยจริงๆเลย
วันนี้แม่ค้าทำอะไรคะ
ทำขนมจีนน้ำยาป่าค่ะนี่เราจะเอานี้ไป
ลูกค้ามารอแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปปั่นกับปลากระป๋องเพราะว่าเรามีปลาดีๆลงไปนะคะ
เออ อื ม วันนี้เป็น one day with น้องมุกนะคะ
กลิ่นมันกลิ่นเครื่องแกงดีมากเลย
เอ๊ะ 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 น้องมุกของเราจะลาออกแล้ว
ใช
เราก็เลยต้องตามติดชีวิตน้องมุกหนึ่งวัน
่ อ่ะอ่ะจริงหรืออะหรืออะหรือว่านี่ใส่ปลากระป๋องสองปลาทูน่าหนึ่งเลยนะโหปลาใครเขาให้เยอะขนาดนี้ที่ไทยเนี่ย
อะรึอะรึ
ใส่ใส่น้ำไปเลยได้ป่ะ
โอ้
ที่ไทยก็ใส่ปลาอื่นไง
ยัง
โอ้โห เชื่อยับมาก
เสื้อ สไตล์ใหม่ชาริงเก้นนิดหน่อย
ชริงชริงเกน เอ้ย โอ้ยเราจะมารอดูกันนะคะว่ามันจะสำเร็จยังไง
โอ้โห
เช็คเช็คระวังปลักหลุด
ขนมจีน โอ้โหความจริงเขาทำให้ปั่นหยาบๆแต่ว่าเราปั่นไปนานๆเพราะมันเพราะมันมันมือก็ปั่นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เรามาเช็คความหยาบกันนะคะ
หยาบต้องเช็คจากหนังหน้าหรือปะ
โอเคแล้ว หน้านี้ไม่หยาบหรอกค่ะเพราะว่าหน้านี้เราทำมา
หน้าแพงครีมแพง
ใครก็ เขาบอกว่าครีมอะไรดีกูใช้หมดแต่หน้ากูก็ยังเหี้ยเหมือนเดิม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยปิดปากก่อน
แล้ว
ฟังก่อน
ปิดเครื่องก่อนนะคะอย่าตลกนะมึงอะตลก
safety first safety อ่ะ
เดี๋ยวกระจายทั่วห้องนี่ไม่สนุกนะ
เออนี่เราก็จะใส่ที่เราปั่นลงไปลงกลับลงไปในน้ำสู่อ้อมกอดของขุนเขา งั้นขอผู้ช่วยเชฟซูเชฟหยิบ
ซูเชฟ
ลูกชิ้นมาเลยค่ะ
ซูเชฟ
ตัดตัดหัวเลยไหมคะเชฟ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
อะไร เป็นท็อปเป็นลีนุชนะคะ
นะคะ
ใส่ไปได้เลยไหม
ใส่เลยค่ะ
หรือว่าต้องรอเดือดก่อน
ครัว ครัวก็ใหญ่มาก
อ่ะรอเดือดก็ได้
โอ้ยรอเดือดก่อนเผื่อ
อ้าว ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ
อ้าว
นะคะ
เปิดเลยใส่เลยค่ะ
เปิดเบอร์แรงสุดเลยค่ะเชฟ
จริงเหรอคะ
ไอ้
แค่นี้ละค่ะ
น้ำยาป่าของเรานะคะ น่ากินมากนะคะบอกเลยนะคะวันนี้
เปิดไฟเบอร์แรงสุดเลยค่ะหิวค่ะเชฟ
เจ๊อย่ารีบค่ะอย่ารีบเดี๋ยวเชฟจัดให
ว่าไป
้
นี่คือเสร็จแล้ว
นี่แรงสุดแล้วไม่แรงกว่านี้แล้ว
นี่คือเสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
ใส่อะไรอีก
ที่เด็ดของเรานะคะ มันจะต้องมีสิ่งนี้ไม่งั้นมันจะไม่เรียกว่าน้ำยาป่า
ไหนคะ
ปลา
ปลาร้า
นะคะ อันนี้มันดีนะฮะแต่
เดี๋ยว
ไหนไหนยืด
ว่า
พอ
ออกมา present สิ
แต่ว่าถ้าเกิดไปเต็มส้มตำไม่ค่อยไม่ค่อยแซ่บนะคะอยู่ที่รสชาติของคน อันนี้จะทำทำพวกต้มอะไรอย่างเงี้ยแซ่บนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่ากูคิดเอง หอมนะคะ ทำไมกูต้องมาเล่นตลกให้พวกมึงดูเพื่อคลิปเลยเนี่ยใส่ไปสามอย่าหยุด
เนี่ยแล้วบอกว่าตัวเองไม่ตลกไอ้เหี้ย
วัน
อุ้ยใส่ไปเลยค่ะ
ความจริงมันต้อง
ถ้าถ่ายให้หมดไปเลยก็ได้
ความจริงมันต้องใส่สามอ่ะแต่กูไม่ไม่พอ
ไม่เป็นไร
เอาน้ำลงไปคลุกแล้วก็ออกมาดิ
นับ
อุ้ย
น้ำซุปลงไปคลุกอ่ะ
เป็นอันนี้อันนี้เจ้มจนอันนี้มันเจ้มจนไง
ใส่ที่โต๊ะตูดมันมีเต็ม
ตูด
ใช่น้ำซุปเอาใส่ลงไปแล้วก็เขย่า
เอามา เออเอาน้ำซุปใส่หรือว่าจะเอาอันนี้ใส่ก็ได้นิดนึงนิดนึง
เออน้ำซุปใส่ลงไป
เฮ้ยมึงแต่ว่าความเข้มข้นของเนื้อเรานะฮะมัน มันสุดยอดนะคะที่เราหาไม่ได้จากร้านขนมจีนป้าตุ๊ก
จริงๆเราไม่เราไม่ได้ใช้ปลาค่ะเราใช้ทิชชู่
ใช่เลยนะคะเอาทิชชู่มาเพิ่มมาเฮ้ยมันก็แป้งปากเหม็นนะยังไม่ได้แปรงฟัน
กู้นี่เหม็นกว่ามึงอีก
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้พวกบ้า
น้ำปลาร้าต้มปรุงสุก ตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเจ้าใหม่เราไม่ซื้อนะคะ
อันนี้แม่บุญไม่มีเหลือ
เหลือเลยนะคะแม่บุญไม่เหลือ
แม่บุญหมด แม่บุญหมด
แม่บุญล้ำนะคะไปตามนะคะ
อืม ลองลองลองชิมนะคะรสชาติดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวทำขายเลยสลับเนี่ย
โอ้แน่นอนค่ะบอกเลยว่าน้องต่ายเคยกินมาแล้วแล้วรสชาติดีเราก็เลยติดใจนะคะ
ตอนแรกนึกว่าทำแบบใช้ถุงสำเร็จอะไรอย่างง่
เออ ไม
ี้
เขาทำเองทุกขั้นตอน
ว้ายโอ้โหปั่นปั่นเครื่องแกงเครื่องแกงไม่ได้หายากเลยอ่ะแห้งเลย
ขอปลาไหลนิดนึงนะคะเป็นคนแบบว่าไฮโซนะคะ
แต่มันก็โอเคค่อนข้าง
น้ำเกลน้ำอะไรนะเกลวี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อนข้างเค็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออีกทีนะคะ
เบามือได้ก็เบาหน่อย ผมร่วงแล้ว
นิดเดียวพอนิดเดียวพออย่าเยอะไอเนี้ยตัวเนี้ยเข้มข้นพอแล้วพอแล้ว
โมยเป็นคนได้อีกแล้วอ่ะเขาเป็นนะฮะอยู่
ตลกมึงจะพูดสำเนียงไห้น
คนใต ทำไมเรา
ตราอะไรฮะตำมั่วค่ะตำมั่ว
จำมั่ว
นะคะ
แต่เดี๋ยวขอชิมด้วยความเป็นชิมแบบกุลสตรีนะคะ
เฮ้ย
โอ๊ย
ร้อนร้อนเป่าก่อนเป่าก่อน
ลวกปากค่ะ
อย่าตะกะค่ะ
อืม แต่เนี่ยมีไม่ครบเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่โคตรอร่อยเลยอ่ะไอ้มา
พอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมารอดูตอนที่มันเสร็จแล้วกับจีนอูด้ง
ก่อนนี้
ว้ายร้อน
โอ๊ยแต่ละคนมึงเล่นตลกอะเหรอฮะ
อันนี้เราเปิดน้ำนะคะน้ำที่เราทำอะไรฮะ
อันนี้ใส่ด้วยเหรอใส่แล้ว
ใส่ลงไปใน
ใส่ลงไปในขนมจีนนะคะเพื่อความหวานนะคะ
แทนน้ำตาล
ชิมก่อน
อืมอร่อย
แล้วบอกว่าตัวเองไม่เป็นคนตลกเลย
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนลูกมือเชฟนะคะ
เดี๋ยวบอกให้เขาเคี่ยวไปนะคะ อ้าวยังถ่ายอีกเหรอฮะ
อายค่ะ
พอได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะใส่เอ่อเอ้าเอ้าย่าเราต้อง
ใส่อะไรฮะ
ปิดอันนี้ก่อนเพื่อความอร่อย
ช่วยอะไรไหมคะ
ไปเอาจานมานะคะ แล้วก็เดี๋ยว
ใส่ใส่อะไรขนมจีน
ขนมจีนต้องรอให้มันเย็นตัวก่อนนะ ให้ท่านผู้ชมดูขนมจีนของ เรา
In total ก็คือ หนึ่งนาที
ขนมจีนโซบะ
สรุปมือถือตกค่ะ
อันนี้คือขนมจีน ตราอะไรฮะ
ขนมจีนคนจีนขนมจีนที่มาจากจีนจริงๆขนมจีน
จริงป่ะเนี่ย ของแท้
เออเส้นมันจะใหญ่กว่านะฮะ อันนี้
และ
โอเคได้ป้าแบบสอง
วันนี้นุงโบก็ทำขนมมาให้เรากินนะคะ ไหนนำเสนอสิขนมนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือเค้กใบเตยนะคะ เป็นสูตรนึ่งนะคะ คือกินไปแล้วจะไม่ฝืดคอ โปะด้วยวิปกะทิค่ะ
อือหื
นะคะความฟูตรงนี้นะคะ
อ สุดยอด อร่อยมากจริงๆ บอกเลย
ขนมจีนเรากี่บาท นี่ลูกค้าสั่งขนมจีนกี่บาทคะวันนี้เอากี่บาทคะ
เอา ยี่สิบบาท
เอา
นี่ทำอะไรซอย
สามสิบบาท
ยี่สิบบาทนะ
ซอยเก่งเหรอเราอ่ะ
มีดไม่คมอ่ะ
ใช่บ้านนี้มีไม่คมสักอัน
อันนี้คมสุดแล้ว
จริงต้องขาดเด้อ
สี ขาดเปล่าอ่ะ
โอ้โห
เออ ไม่ขาดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรจ้ะกูว่าไอ้ดำนั่นดีสุดแล้ว
อ่านี่น้องน้องโบเอายี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาท
โอ้โห มีด
โอ้ยเห็นปลาเป็นไอ้นี่เลย
ปลาเป็นตอนนะ
ต่อน เออกู
ปลากระป๋อง
อืม
ปลาทูน่า
อื
อืม
ม
ที่รับมีด
อื ม
โอ้โห มา
อ่าหกลูกคนละหกลูก
อืม คือหน้าตาของร้านขนมจีนแม่มิลิน
โอ้โห สุดยอดดูปลาเป็นตอนค่ะพี่น้อง
อื ม เป็นไง เทปากไหม
น้ำลายแบบ
เทปากไหม
เป็นหมาพับล้อบแล้วอะไหลติ้งติ้งติ้ง
รอ รอกิน
กินเลยเว้ย
อืม
ลินนะ แม่มิลิน น่าสวยจังเลยค่ะ อันนี้คือขนมจีนแม่มิลินนะ นี่แม่มิลิน ออก
สายแดกฟรี
ออกศึก ออกศึก ดดิฉันก็มาค่ะ
ติดจุ
ดิฉันก็มาค่ะ
ติดจุ
เดี๋ยวดิฉันหมุนให้ไหมคะ
อ๋อทำไมไม่กดแฮนด์ฟรีวะไม่ ไม่ค่อยมีประสบการณ์ถ่ายไง มุกชวนมากินคือคิดว่าคงทำแบบ แบบอะไร
กากกาก
กากๆแบบว่ามีถุงสำเร็จ
แต่ยังกล้าชวนเพื่อน
เออ แต่ไม่อันนี้มันปั่นจริงทำจริง ปั่นเครื่องแกงมีของ โอ้โห อร่อย อร่อยโคตร อร่อยมากอะ
ได้ปะ
เทปาก
ไปดูเลยค่ะ
ว่าเท่านี้ก็
ฟินแล้วเหรอ
สำหรับอยู่ดูไบแบบไม่ได้อยู่ไทยอ่ะมันโคตร
เติม เติมเลยค่ะ
นี่ค่ะสำหรับคน หน้าคนที่มันบอกว่ามันกินข้าวมาแล้วตอนเช้าค่ะ
กินเค้กแล้วก็ยังไม่
บอกว่าไม่กินเยอะไม่กินเยอะมา
กินเค้กมาแล้วอีกหนึ่งก้อน
มาค่ะ
อุ้ย
มาอีกแล้วค่ะ
อุ้ยทำไมต้องทำอย่างเงี้ยทำไมต้องแบล็กเมลเพื่อนอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันเป็นคน
ตักจริงเติมจริงไม่จกตานี่ผู้ชายผู้หญิงกินนะคะไม่ใช่ผู้ชายกินนะคะผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงกินเรือ
ผู้หญิงกินน่ากลัวมากค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเส้นจะไอ้นี่แล้ว
โอ้โห นี่มีล็อตสองต้องต้องต้มเพิ่ม มือไอ้มุกอร่อยจริงไม่ได้โกหก
จริงเหรอวะขอบคุณนะเดี๋ยวมึงทำก็อร่อย
ไอ้เหี้ย
อร่อยจริงๆบอกเลย
อร่อย นิ้วนิ้วก้อยต้องงอกมันนิดนึงด้วย
สุดยอด เฮ
เฮ้ปะ
้
คือสภาพที่ทุกคนกินเสร็จแล้ว เป็นไงล่ะห่อเปล่าห่อ
แป๊บนึงอีสาวนี้จะมาเอาของ
ห่อ ห่อปะ
ห่อ
<laughs> หมดเกลี้ยงอร่อยมาก
ห่อลงท้อง
ของหวานต่อค่ะเค้กคุณโบ พอไหมคะวันนี้เราจะออกไปไหนกันเมื่อเช้ายังดูเป็นแบบเป็นอีเพิงอยู่บ้านอยู่เลยอะ
ไม่ค่ะตอนนี้เราชุบตัวแล้วค่ะตอนนี้เราสวย
ชุบตัวไหนเปิดหน้าซิสวย
สวยค่ะชุบตัวก่อนนะก่อนออกจากบ้านนะฮะ
สวยเออ
เออ
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้นี่นะคะกำลังจะออกไปถ่ายรูป และคุณมุก คุณมุก <laughs> ถ้ากดน้ำ
มีปากขึ้นมาด้วยนะคะเนี่ย จากเมื่อกี้เรายังเป็น แม่บ้านขัดห้องน้ำอยู่เลยตอนนี้เรา แปลงร่างแล้วค่ะ มันไม่ขึ้น <laughs> ปากเรากำลังจะไปไหนกันคะน้องมุก
ไปถ่ายรูปค่ะ
ที่ไหนคะน้องต่าย
ที่ดูไบครีทาวเวอร์ค่ะ
อ่า
มาแล้วค่ะ <laughs> น้องมุกน้องบอ เราจะไปทำอะไรกันเหรอ
ถ่ายรูป
เราจะไปรูปยูนิฟอร์ม ทุกคนก็มาถ่ายรูปกันหมดอะ สวัสดีค่ะน้องมุก น้องโบ เรา จะมา ถ่ายรูปกันนะคะดูดิ location โคตรดีเลย
สวยสวยค่ะ
Amazing มาก
โหแสงตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ หกโมงครึ่งใช่พูดผิด โอ้โหพระอาทิตย์พระอาทิตย์เลยละเอาไปจุดที่ดีที่สุด พระอาทิตย์สวยมากค่ะ พระอาทิตย์สวยมากเห็นเบิร์จคาลิฟาไกลๆ โอ้ นี่คือจุดที่ลูกเรือจะชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ สวยมากเลย สวยเวอร์เวอร์ ตากล้องค่ะ ตากล้อง พร้อมทำงานอะและแอร์สาว
กำลังที่แต่งตัวมาไม่แพ้กับ
แอร์สาวค่ะ จ้างงานได้นะคะ โอ้โห รับถ่ายแบบตอนนี้คิว
ยังว่างอยู่
คิวยังพอมีว่างเจียกให้ได้นะคะ นะคะ ไปกันเลยค่ะ
เอาผ้าเอาหมวกมาถือไหมปล่อยผ้าลงมาก่อนไหมนิดนึง เออ เออเออ
กระโปรงกระโปรงสะบัดยังไงอะ
อย่างนั้นหันข้างมาก่อนเดี๋ยวค่อยสะบัด
ให้โบช่วยสะบัดได้ปะ
มึงถือแล้วมึงสะบัดเอาเองเลยเดี๋ยวก่อน
อ้วนปะ
เดี๋ยวเอาครึ่งตัวให้
เฮ้ยยาติดอะ
ฮะ อะไรยาม
คิดท่าให้ด้วย คิดท่าให้ด้วย พร้อมพามาวิวสวยๆ อืม เบื้องหลังการถ่ายทุม
เบื้องหลังรูปไอ้สัตว์ดู
เอออ่า โอ้โหโพสใหญ่เลย โพสใหญ่เลย รู้ว่าสวยโพสใหญ่เลย
เฮ้ยเอาขาให้มันแบบเล็กๆหน่อยได้ปะ กระโปรงมันพับอะ
ช่างกล้องก็ request นะคะ ขอขาเล็กๆหน่อย โอ้โห มุกสวยมาก
เออ
เออ สวยสวยสวยดู อืม ดูงานนะคะ
อ้าว โอ๊ยขาล็อก เร็วๆวิ่งถ่ายรูปวิ่งถ่ายต่อ ใส่ปกติแล้วก็ลากกระเป๋าไว้เออไอ้สัตว์กี่โมงแล้วมึงจะได้ถ่ายต่อ
เอาของตัวเองก่อน
พอละ
เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
เกาะยังไงก็ได้ จะเกาะข้างหันด้านนี้หรือหันหลัง
อ่า
ก็กระเป๋าด้านข้างก็ได้เออวาง
เจรจา ยิ้มหน่อยสิเจ้าสาวอ่ะ
เอออย่างนี้ก็ได้
เบื้องหลังการถ่ายทำอันฮฤโหด งานยองก็มาค่ะ งานยองตูด อืม งานรู้งานรู้งานนะ จับหมวก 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 อ่ามี prop มาให้ด้วยค่ะ prop คืออะไรเอ่ย ตุ๊กตานะคะ เป็นตุ๊กตาใส่กระบาลนะคะ อุ๊ย นี่มันโคลนนิ่งนี่ ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ สองคนเหมือนกันเลย
เออ อ่ะ
<laughs> อยากได้ prop เราก็จัดให้ค่ะ เชิญนะคะต่ายโอลลี่ค่ะต่ายโอลลี่ tinathani ติดต่อไปได้เลยค่ะ เลนเดียวนะคะ ใช้กันร้อยเลน เปลี่ยนกันไปแล้วเก้าสิบแปดเลน อันนี้คือเลนที่เก้าสิบเก้านะคะ
โอ้มันเบลอจริงๆว่ะเลยนี่มันแบบว่าสุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> เป็นเลนที่ได้มาจากใครนะ พี่กระเติ้ล อือหือ
ขอนี้ทีได้ปะ
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ เรา
อย่าง
เราก็บริการเตรียมดิลี่น้ำมาในกระเป๋า อุปกรณ์
เธอต้องการ
คือเป็นทุกอย่างให้เธอและ และมีทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นไงคะ สัมภาษณ์ความรู้สึก
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
จริงๆ เราก็ทำหน้าที่เป็น security นะคะ น้องๆก็เซตอะไรกันไป อ่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีการของหายใดๆทั้งสิ้น
ไปค่ะ
เอาไปค่ะ
อย่าชนกล้องนะ
สับเฟิร์สหวัง เอ้า หนึ่งสอง
โอ้โหท้องฟ้าแบบ
โอเค ฟ้าระเบิดได้พอ ถ่ายอยู่เนี่ย
หมดแรง
หมดแรง
หมดแรงแล้วจ้า
ดูสิหน้ามืดเลยอ่ะ มืดตื่อเลยค่ะ
จะเป็นลมแล้ว
เป็นไงบ้างน้องมุก
ฉันเนี่ยนะไม่มีคำว่าเหนื่อยหรอกเพราะฉันเป็นผู้หญิงที่มี energy เยอะเสมอ
Energy
ไม่ทำอะไรเลย
Energy
ไม่ไหวมากๆเลยบอกเลย อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดในตอนนี้
อืม เก็บ ไป เก็บอุปกรณ์
เป็นไงคะ ถ่ายรูปวันนี้
สุดยอดนะคะ นี่แค่ไม่กี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เหนื่อยค่ะ
จะเป็นลม
หมดหมดจริงๆวูบเลย
จะเป็นลมแล้วค่ะ เกือบวูบ น้องโบเกือบวูบ น้องต่ายก็เกือบวูบ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะคะ รอถ่าย เอ้ย รอกินน้ำ
ส้มคาอะไรเนี่ยคารักที
คารักคารัก จบวันหรือยังคะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีป้ายเขียนว่า ยู เอ อี ด้วย
ไม่ไหล
โอ้โห หมดแรงยัง
หมดแรงหมดแรงข้าวต้ม
แรงแรงข้าวต้ม จะไปกินขนมจีนต่อ
ที่ฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก ในฝันแล้วนั้นมันช่างตลก
ฝันว่า
คุณโอ๊คมาขอแต่งงาน
มาขอแต่ง
เป็นไงคะ สภาพกลับมาถึงห้อง หมดเลย
ขนมจีนอีกรอบค่ะท่านผู้ชม
ขนมจีนอีกแล้ว กินร้านขนมจีนอีกแล้ว ร้านขนมจีน ไม่ไหวแล้วทุกคนอิดโรยมาก
ขนมจีนเปิดเสมอต้อนรับประชาชน เหมือนกับขนมจีนที่ตำรวจเอามาเลี้ยงลงถึงแยกอะ
ไอ้พวกบ้า น้องมุกจะไม่อยู่แล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะคะค่ะ
โชคดีนะคะ ขอบคุณคุณครูที่เคารพ ขอบคุณคุณครูที่เคารพและเพื่อนทุกๆคน
อุ้ย Thank you teacher See you again tomorrow
You teacher see you again tomorrow
ไอ้บ้า อ่ะ เอาเลย เอาเลย เอาใหม่
How you like that? That I like that.
เดี๋ยวพักนี้หน่อย
Da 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 da. How you like that? I don't like that. Da da da.